ไปไหนดีครับ
ไปไหนดีคะ
เออไปไหนดีอะครับ
ไปไหนดีคะ ไปอยู่ในใจใครดี
ไป
อ่าว้า
เออ
ไวมากนะหนู
อยู่ในใจทุกคนเลยนะคะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นเกมไปไหนดีกันดีกว่าเดี๋ยวให้น้องพักอธิบายก่อนว่ากติกาเป็นอย่างไร
ครับผม กติกา ครับซึ่งกติกานะครับก็จะมีคนขับรถกับคนโบกครับ
ครับผม อ่า
ครับนะครับ
อ่า
ซึ่งก็จะมีอยู่สอง
มี driver
driver
and
อ่า
customer เหรอ
เอ่อโบกรถ you know
โบกรถ
passenger passenger ครับผม
อ่า passenger เออ passenger
yeah when you when you want to uh, grab a taxi
อ่า
อ่าเย่เย่เย่
yes
one gonna drive one gonna grab
เย่
อ่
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 า
าโอเค
า and then we have สองหมวด
มีสองหมวด
อ่า
มี two
yeah we have สองหมวด
สองหมวด
Mix and match มาก
อ่า
two หมวด two หมวด
สองหมวด
two หมวด
ทัวร์ หมวด
yeah two two two
two choice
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 two choice อ่า
yeah
ต่างชาติบอกโอเค
yeah
นะฮะ
first choice first choice คือ
ต่างชาติบอก
first choice นะครับก็คือ
อาหารสี่ภาคนะคะเอ่อ
อาหารสี่ภาคครับ
food
Snake snake fish fish ไปเนาะตอน
choice แรก
ไทย Thai food Thai
นี้
Thai food
food
Thai
Thai
อ่า
food โอเค
food ครับ
choice ที่สองก็คือ สถานที่ท่องเที่ยวในไทยนะ
สถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทยครับ
อ่า
อ่
ผม
นะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะให้น้องๆนะคะ
าครับ
เป่ายิงฉุบกันว่าใครจะได้เป็นคนเลือกที่จะเป็นผู้ขับหรือว่าผู้โดยสารนะคะ
อ่า อ่
แล้วก็
อ่า
า
ได้เลือกหมวดกันด้วยนะคะอ่ะ
โอเคครับ
ครับ
เริ่มเลยเดี๋ยวให้ทั้งสองคนเป่ายิงฉุบกัน
โอเคครับ
ครับผมอ่าเป่
มา
จาจีเจ้าปะ
า
ปากกระเป๋ายิงฉุบ
กระเป๋ายิงฉุบ อ่าเลือกเลย
อ่ะ
โอเค
เลือกเลยค่ะ
ขอเป็นคนขับก่อนแล้วกัน
เป็นคนขับ
โอเคครับผมผมเป็นผู้โดยสารครับผม
โอเคครับผม
อ่าแล้วน้องจะเลือกเป็นอะไรเป็นหมวดอะไร
อ่ะเดี๋ยวเราอุปกรณ์
choice ไหน
มีอะไรบ้างนะอาหาร
มีอาหาร
อาหาร
มีอาหารไทย
ไทย
กับท่อง
สี่
สี่ภาค
เที่ยว
ภาค ท่องเที่ยว
อาหารนี่ผมน่าจะ
อุ้ย
นี่
And this is a driver driver
อ่า this เออ this is a พวงมาลัย
yeah
อันนี้ไม่ใช่พวงมาลัยพวงมาลัย
จะพวงมาลัย
พวงมาลัย
พวงมาลัยเออ
ไม่ให้ผมขับรถเมล์เหรอ ใหญ่ขนาดเนี้ยผมจะสาวไปไหนเนี่ย
รถบรรทุก
อ๋อ
บรรทุกถ่านเลยนะคะอ่ะ
โอเค
มา
เอาเป็นหมวดอะไรนะคะ อาหารเหรอ
อ่ะเลือกหมวดก่อน
อาหารผมไม่น่ารอดผมไม่ค่อยรู้จักอะไร เอาจริงสถานที่ท่องเที่ยวก็ไม่รู้จัก
เล่น เล่นไปง่ายเชื่อพี่
เออ
สถาสถานที่ท่องเที่ยวแล้วกัน
อ่าเป็น
โอเคครับ
อ่าโอเค
เป็น travel นะคะ travel เอออ่
travel travel
ถ้ามันเป็นแบบปราสาทหินพนมรุ้งผมจะทายยังไง
า ก็เนี่ยรู้จักอยู่เนี่ย
นี่ไงเรามีคนที่ให้คำใบ้ที่เก่งขนาดนี้
ก็มีคนใบ้ เราต้องเชื่อใจกัน
อย่าคาดหวัง
โทษนะฮะเขาพูดยังพูดไม่รู้เรื่องเลย
เออ งั้นเดี๋ยวให้น้องเปรมใบ้เป็นใบ้เป็นเพลง
ไม่เป็นเพลง
ใบ้เป็นเพลงไปเลย เป็นแรปไปเลยอาจจะรู้เรื่องกว่า
เออครับผม
โอเคโอเคลองดูฮะ
มาลองดูเดี๋ยว
ก็คือคนคนใบ้ได้คะแนนหรือว่าคนขับได้คะแนนครับราวนี้
คนขับครับผม
คนขับ ใช่
จะได้คะแนน
คน
คนที่ทาย
โอเคพี่พุทธศูนย์
ขับ
คนที่ทายถูกอ่ะ
ไปเลย
คนที่ทาย
ตัดไปเลยเหลือศูนย์คะแนน
แล้วนี่ก็จะแกล้งให้ใบใบยากอะดิอ่ะ
เอ๊ะ
ไม่
มาลองดูกันว่าเป็นไงเราเราเราไม่เราเอา
งั้นไม่ต้องเล่นไหม
ไม่ต้องเล่นดีกว่า
คืนได้ ถ้าเขาแกล้งเราเราเอาคืนได้
ลองดูลองดู
โอเคครับผม
ไปอ่ะเริ่มครับผม
มา เดี๋ยวดูคำจากจอเลยนะ
โอเค
แล้วประเด็นคือเดี๋ยวนะประเด็นนะ
อ่ะ
เราอะขับไปทางนี้นะ แต่ถนนน่ะ
แต่
มันไปอย่างนี้
เออ แต่ว่าอย่างนี้นะฮะ เราจะมีเวลาให้ สอง นาทีในแต่ละหนึ่งคำใบ้
ใช่ค่ะ ค่ะ
สองนาที
ครับ ผม
two minutes two minutes two minutes
two minutes for one คำใบ้
yes one คำใบ้
yeah
yes yes
yeah yeah yeah
Drift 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 โตเกียว drift
เออดิฟดิฟดิฟ
I wanna eat you know อ่ะ
ล่าสุดก็คือมึนหัวนะ โอเค
Okay, are you ready?
เริ่มเลยไหม
โอเค
Okay. Three,
two
one,
go
let's go.
อ่ะตายละ
อ่ะ
เอ่อเอ่อโอเค
ยังยัง you drive, you drive.
โอเคพี่บุญเอ่อที่ที่ตตอนกลางคืนเราไปหาอะไรกินกัน
ครับ เออ หลายที่เลย
อ่า
เยาวราช
อันนี้
เฮ้ยถูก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 
เยาวราชเยาว
เฮ้ย
ถูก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 
เอ้ยใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
ถูกต้อง โอ้โห
อ่าได้แล้ว
เยาวราช
ต่อเลยค่ะ
Let's go โอเคครับ
เอ่อที่ไปช้อปปิ้งที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
สยามพารากอน
โอ้โห
เห็นไหมล่ะเขาเก่งมากเลยอ่ะ
คนใบ้ดี
นี
คุณ
่
เอ่อ
ลูกค้าจะไปไหนดีคะ
อยู่พัทยา
เออ
เป็นแหล่งท่องเอ้ยอยู่พัทยาปะ
บางแสนชลบุรี
ใช่ พัทยาค่ะพัทยา
ชลบุรีชลบุรีเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีหาดที่คนชอบไปเที่ยวกันแล้วมี
หาดชาม
เอ้ยเกือบละ
เออเป็นไม่ไม่เป็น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 ต้อง
บางแสน
อีกนิดนึง
ต้องนั่งเรือไปต้องนั่งเรือไปต้องนั่งเรือไปมี
นั่งเรือก่อนล้าน
อ่
เออถูก
เกาะ
เอ้
า
ต้อง
อ๋อ
ฉันก็ฉันก็ลุ้นแทนเลยเนี่ย
ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรคือชี้ที่หัวตัวเองก็คือล้านเหรอ
แรงมาก
แรงมากโอเคที่ต่อไปคือเอ่อที่ไอเต้ชอบไป
ไอเต้ไหนวะ
อ๋ออ๋อตึกแดงเหรอปัฐวิกรณ์
เออ
เอ็มบี
ใกล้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 ๆตรงข้าม
เค เสื้อผ้าปัฐวิกรณ์ เอ็ม บีเคอะไรตึกแดงจตุจักร
ตรงข้ามตรงข้าม เอ
อ่
โอเค
อ
าจตุจักรมาร์เก็ต
เฮ้ยอันนี้อะไรวะเนี่ยอยู่เชียงใหม่หรือเปล่าหรือเชียงราย
เชียงราย
เชียงราย
เชียงใหม่ครับ
เป็นพ่อตรงข้ามกับพ่อคืออะไร
แม่
อ่าแม่
ไปไม่ทัน
ตื่นตื่นเช้ากับตื่น
สายแม่สาย
อ่าเหลืออีกสามสิบเจ็ดวิมาเร็ว
เออ
ครับผมเอาเร็ว
อันนี้เออ เป็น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 เขา
เต้นรอเลย
เอาไปเขา
คนชอบไปเดินขึ้นกันที่เป็นแหล่งยอดฮิตเลย
เขาใหญ่เขา
ที่ที่ไม่ไม่ไม่ที่ที่ที่เวลาคน
ไม่ใช่
ดอยสุเทพ
ไปอ่ะ
ยี่สิบวิสุดท้ายครับ
ที่ชอบชอบอย่างนี้ชอบอย่างนี้ชอบอย่างนี้
ชักเขยอร์คืออะไรชักเขยอร์
ชักเยอปีนเขา ปีน
no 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 ชื่อสถานที่
ชื่อสถานที่
เขาเขา
อะไรเกาะ
ดึงเขาเขาชักเขา
แล้วนี่ช่วยใบด้วยเนี่ย
เขาเขาอะไรวะ
คนคนที่ชอบไปตั้งแคมป์แล้วก็เดินขึ้นกันนานๆแล้วของบนขายแพงมาก
ข้ามไหมข้ามไหมข้ามไหม
เป็นที่ฮิตฮิตอ่ะข้าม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 
เขาไม่รักเรา
อ่าเร็ว
เฮ้ย ไอเต้ชอบไปอยู่แถวเยาวราช
อีกแล้วเหรออะไรวะ
อ่
จะหมดเวลา
คน
า
แล้ว
ชอบไปซื้อของคนชอบไปซื้อของกันซื้อแบบของเยอะๆตรงข้ามเยาวราชเลยตรงข้างๆเลยเป็นที่ซื้อของ
หมดเวลา
ของถูก อ่า
นะครับให้
สำ
ได้
ทายให้
เพลงสำเพลง
สำเพ็ง
สาม เอาอันนี้เอาเมื่อกี้ดีกว่าครับ เขา
เขาอะเออ
เขาอ่ะ
ภูกระดึงอันนี้ยากอันนี้เข้าใจ
เออภูกระดึง
อ๋อดึง
ดึง
จริงผมก็คิดไม่ออกเหมือนกันถ้าใบใบยังไงภูกระดึง
อ่ะ ลองดูดิ
ไม่ออก
ยากไปกว่าอีก ยากกว่าเดิมอีก
โอเค
อ่ะเมื่อกี้ทำไปได้กี่คะแนนเดี๋ยวเรา
อุ้ย
มา
ค่อยค่อยนับผลกันอีกทีหนึ่งเนาะต่อไปสลับกัน
อ่าครับ ครับผม
มาดีกว่าสลับกันดีกว่า
โอเคครับ
บอกเลยว่าตายแน่
อาหารใช่ไหม เฮ้ย
มาน้องเปรมเป็น driver นะคะตอนนี้
อันนี้เป็นหมวดอาหารไทย
Thai food นะคะ
สี่ภาค ครับ
อาหารไทย
นะคะ
ผม
ซะด้วยรู้จักแต่ส้ม
มา พร้อมยังคะ
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ครับผม three two
Three two one go
Let's go.
มา
อ่าอืมอืม
ฮะ
โอ้โห
เออ
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
อ่าที่ฝรั่งชอบกินที่ฝรั่งชอบกินถูกแล้วคำแรกถูกแล้วคำแรกถูกแล้ว
ข้าวผัดข้าวผัด เอ่อสปาเกตตี้ข้าวผัดอเมริกัน
ที่นี่ที่ไหน
มีคำว่าผัด
เอ่อ
มีคำว่าผัด
ข้าวผัดมอเกษตร
ที่นี่ที่ไหนไอ้โอ้โห
อะไรวะ
เราอยู่ในประเทศ
เราอยู่ในเออ
ไทยข้าวผัดไทยไอ้ผัดไทยผัดไทย
อ่าข้าวผัดไทยว่ะ
เออ เออ
ฝรั่ง
สีสีส้มส้มสีส้มส้มอ่า
สีส้ม
ใช่ใช่ใช่อ่ามีในมาม่าด้วยเป็นเป็น
อะไร ฮะต้มยำกุ้งต้มยำกุ้ง
อ่า
เออ
ไปครับ
อ่า
ไปไป
โอ้ย
เออข้ามไหม
เป็น เป็นเป็นเส้นอาหารเหนือ
อ่ะ
ฮะ
เป็นเส้นอาหารเหนือ
เอ่ออีอันนั้นน่ะที่มันเป็นเส้นกรอบๆผมจำชื่อไม่ได้
อ๋อโบแมนโบแมน
บอแมนบอแมน
มี
ฮะ
มี
ปลา
บอแมน
แฟนมีแฟนๆวันนี้มาด้วย
ปลาอยู่ในไหน
ปลาอยู่ในน้ำ
อ่ะฮะอ่า
โอ้โหยากเลยนะอย่างนี้ข้ามก่อนไหมครับข้ามก่อนไหม
น้ำ เอ้ยผมรู้อ่ะอันนี้แต่ผมจำชื่อไม่ได้อะ
ของเหนือของเหนือ
ข้ามไปเลยข้ามไปเลย
น้ำน้ำ
ข้ามโอเคข้ามข้ามข้ามโอ้
ข้ามข้าม
โห
ตำตำอะไร
ส้มตำส้มตำ
ตำอะไรละลายแม่น้ำ
ตำพริกพริกพริก
เออเออ
อาหารเหนืออีกแล้วมันมีอะไรบ้าง
มีคำว่าพริกก็พริกไงพริกพริกอ่ะ
มีพริก
ก็พริกอ่ะตำอ่ะ
อะไรพริกตำตำตำอะไรละลายแม่น้ำสำนวนไทย
ตำพริกละลายแม่น้ำ
โอ้ยตายแล้วปลาอยู่
เออ
มันมีคำว่า
ในไหน
มีคำว่าน้ำแล้วเมื่อกี้
ปลาอยู่ในน้ำ
อ่ะฮะเอามาต่อกัน
เออ
น้ำพริก
ต่อครับ
น้ำพริกอะไร
เออน้ำพริกอะไร
ครับอาหารเหนือเป็นเป็นน้ำพริกของเหนือ
กินกับแคบหมู กินกับแคบหมู
เงี้ย
เฮ้ยข้ามเลย
เอาจริงนะเล่นเกมเนี่ยทำให้ผมดูโง่ขึ้นอีกร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ลอง ลองจากคอนกเอ้ยลองจากคอนกฮูกคืออะไร
ไม่รู้พี่อย่าไป
โอ้ย
อ้าวข้ามข้ามข้าม
ข้ามข้าม ข้ามก่อนเร็ว เร็ว
อันนี้ง่ายเลยอันนี้ง่าย
โห
ไปผู้โดยสารลงรถไป
เลย
เอ่อเอ่อเอ่อคนไทยชอบกินอะไรเนี่ย
ฮะ
เกี่ยวอะไร
เกี่ยวเกี่ยวอะไรเกี่ยวอะไร
เกี่ยวก็เกี่ยวข้าว
เอาครับ
อ่า
อ่า
ผม
ข้าวข้าว
แล้วแล้วแล้วอะไรอ่ามันอ่า
ถนน
อุดมสุขอะไรอุดมสุขมันเป็นอะไร
ถนน
มันเป็นสุขุมวิทเป็นอะไร
มันเป็นอะไร
ไปลงจากรถไปพี่ไปเดินไปเอง
เอาจริงๆ อาจจะไม่ต้องนับก็ได้
เอาจริงนะ
เออโดนไล่แล้ว
ไอ้น้ำเงี้ยวใช่ไหม
เออ
เออนึกออกแล้วคือผมเห็นภาพทุกอย่างเวลาผมไปกินอะไรนะผมไม่จำเป็นเป็นเป็นชื่ออาหาร
ใครเป็นคนคิดเกมฮะยกมือขึ้นมาน้ำเงี้ยวใบยังไง
อ่าจะเป็น
น้ำพริกอ่องไง
เออออง
น้ำพริกอ่องอ๋อ
ใบยังไง
เออน้ำพริกอ่อง
กินกับแคบหมูก็จบเลยพี่
เออเสร็จ
เฮ้ยไม่ใช่
เออเห็นไหมเขาบอกเขาบอกแล้ว
เออนี่คือ inter fan งงนะเป็นอะไรกัน
เออนี่เราไปงงแล้ว นะ
Sorry for interfere
ทำอะไร
เอาอะไร
ด้วยนะครับผมอ่า
กัน
ชนะขาดลอย
จริงๆ โอ้ยากยาก
โอ้ไม่ต้องนับ
อันนี้ไม่
ยากยาก
แล้วอ่ะ
ไม่ต้องนับแล้วเนาะ
โอ้แต
ไม่ต้องนั่บละ
เรามีแก้ตัวไหม
มีแก้ตัว
อ้าวแน่นอนเราไม่ทำร้ายอยู่แล้วครับ
เกมเดียวไม่พอ เกมเดียวไม่พอค่ะเรามีเกมที่สอง
ครับผม ชื่อเกมว่า
ที่ไหนเอ่ย
เออที่นี่ที่ไหนนะ
ที่นี่ที่ไหนเอ่ย
ครับผม
ยังจะเอาที่อีกเหรอ
แล้วเมื่อกี้